เจมส์ บรูค ราชาผิวขาวชายอังกฤษผู้ได้เป็นกษัตริย์ในหมู่เกาะมลายู ภาพ ภาพวาดเจมส์ บรูค ครั้งหนึ่งในหมู่เกาะมลายูเคยมีกษัตริย์เป็นชายชาวยุโรปผิวขาว เขาคนนี้มีชื่อว่า เจมส์ บรูค เจมส์ โบรก ผู้สถาปนาราชวงศ์ ราชาผิวขาว ไวราคัส ต้นศตวรรษที่ สิบเก้า พื้นที่หมู่เกาะมลายูเริ่มตกอยู่ภายใต้อำนาจของฮอลันดามากขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันอังกฤษซึ่งเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในบริเวณนี้ก็เริ่มขยายอำนาจของตนเข้ามา ท่ามกลางการแย่งชิงพื้นที่อาณานิคมของอังกฤษและฮอลันดา มีรัฐใหม่ปรากฏขึ้นแต่มิได้มีผู้ปกครองเป็นชนพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่กลับเป็นเจมส์ บรูคชาวยุโรปผิวขาวที่สถาปนาราชวงศ์ของตนขึ้นนามว่า ราชาผิวขาว ชีวประวัติ ภาพ ภาพวาดเจมส์ บรูค เจมส์ บรูคชายชนชั้นกลางชาวอังกฤษเกิดเมื่อคศ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เทียบแล้วอยู่ในยุครัชกาลที่หนึ่งของไทย เติบโตในเมืองพาราณสีอินเดียขณะนั้นดินแดนอนุทวีปอินเดียแทบทั้งหมดอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ บรูคมีความฝันอยากเป็นนักผจญภัย และหลงใหลในดินแดนตะวันออกอย่างมาก โดยเฉพาะเกาะบอร์เนียว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะมลายู เมื่อโตขึ้นบรูคทำงานให้บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ อี ไอ ซี และเข้าร่วมรบในสงครามอังกฤษพม่า ครั้งที่หนึ่ง คศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก แต่ความฝันเกี่ยวกับการผจญภัยของเขายังคงอยู่ ท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจลาออกและใช้เงินมรดกที่พ่อทิ้งไว้ไปซื้อเรือติดอาวุธ พร้อมเริ่มผจญภัยไปยังหมู่เกาะมลายูในคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ขณะนั้นคาบสมุทรและหมู่เกาะมลายู มีประเทศล่าอาณานิคมสองประเทศหลักด้วยกันคืออังกฤษและฮอลันดาเมื่อบรูคอเดินทางผ่านช่องแคบมะละกา และแวะพักที่สิงคโปร์ซึ่งอังกฤษปกครองอยู่ก็ได้รับมอบหมายหน้าที่จากข้าหลวงสิงคโปร์ให้ไปส่งสารถึงผู้ปกครองแห่งบรูไน ครั้นเดินทางถึงบอร์เนียวก็เป็นเวลาเดียวกับที่สุลต่านกำลังทำสงครามกับกลุ่มชาวมลายูในแถบแม่น้ำซาราวักที่ลุกขึ้นต่อต้านการปกครองเพราะบรูไนเริ่มเสื่อมอำนาจลง บรูคอเห็นโอกาสจึงเข้าช่วยเหลือฝั่งกษัตริย์บรูไนจนได้รับชัยชนะ เพื่อตอบแทนการช่วยเหลือบรูคเสนอให้สุลต่านบรูไนมอบที่ดินให้เขา สุลต่านรับข้อตกลงพร้อมทั้งให้เงินตอบแทนรายปีปีละห้าร้อยปอนด์ ราว หกหมื่นหกพัน ปอนด์ในปัจจุบัน บรูคจึงเริ่มสร้างเมืองเล็กๆของตนขึ้นชื่อ กูจิง ซึ่งเป็นชื่อเรียกเดิมในท้องถิ่นอยู่แล้ว ตั้งอยู่ในซาราวักและในคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ได้สถาปนาราชวงศ์ ราชาผิวขาว ไวราคัส และรัฐซาราวักอย่างเป็นทางการปกครองเรื่อยมาจนถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพ ภาพธงราชอาณาจักรซาราวัก การปกครองและการขยายอำนาจ ช่วงเริ่มต้นบรูคขยายอำนาจและสร้างความมั่นคงให้รัฐของตนมากขึ้น ด้วยวิธีการอภัยโทษหัวหน้ากลุ่มชาวมลายูที่ก่อจลาจล พร้อมกับมอบตำแหน่งสำคัญในราชการให้พวกเขา แต่ก็จำกัดอำนาจไปด้วย ทว่าปัญหาความวุ่นวายกลับไม่จบด้วยเวลานั้นการปล้นสะดมทางทะเลเป็นวัฒนธรรมของผู้คนในหมู่เกาะ หลายรัฐสนับสนุนการปล้นสะดมจนกลายเป็นวิถีปฏิบัติกันมารุ่นสู่รุ่น สร้างปัญหาให้เหล่าชาติอาณานิคม และพ่อค้านักเดินทางเป็นอย่างมาก วิธีการขยายอำนาจของชาติล่าอาณานิคมในหมู่เกาะและคาบสมุทรมลายู จึงหนีไม่พ้นข้ออ้างในการปราบโจรสลัด บรูคเองก็เช่นกันเขาใช้วิธีนี้ในการขยายอำนาจรัฐซาราวักของเขาในเกาะบอร์เนียวมากยิ่งขึ้น การปราบโจรสลัดของบรูคนั้นเข้าขั้นรุนแรงและเด็ดขาด แน่นอนว่ารัฐเล็กๆอย่างซาราวักไม่สามารถปราบโจรสลัดที่เชี่ยวชาญเส้นทางและมีจำนวนมากได้ ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง ราชนาวีอังกฤษจึงเป็นส่วนสำคัญในการขยายอำนาจของบรูค การที่อังกฤษให้ความช่วยเหลือรัฐซาราวัก อาจเป็นเพราะมองว่าเป็นการช่วยเหลือชาวอังกฤษด้วยกันเอง และเพื่อผลประโยชน์ในภายภาคหน้า ตัวอย่างการปราบโจรสลัดครั้งหนึ่ง กองกำลังฝั่งซาราวักประกอบด้วย เรือรบของอังกฤษสี่ลำ และทหารอาสาชาวอีบันซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของอาณาจักรซาราวักจำนวน สองพันห้าร้อย คนกระจายไปในเรือราว เจ็ดสิบ ลำได้สังหารโจรสลัดไปทั้งสิ้น แปดร้อย คนจากตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงจำนวนโจรสลัดที่น่าตกใจ แต่ก็ถูกปราบอย่างหนักหน่วง บรูคอยังได้กระจายกำลังพลที่เป็นชาวยุโรปไปยังป้อมปราการต่างๆทั่วน่านน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้โจรสลัดมายึดพื้นที่ และไล่ยึดฐานของโจรสลัดตามริมน้ำอีกด้วย ด้วยวิธีการนี้รัฐซาราวักก็มีความมั่นคงปลอดภัยมากขึ้น พร้อมกับขยายอาณาเขตไปด้วย ท่าทีของอังกฤษต่อรัฐใหม่ของเจมส์ บรูค แม้ว่าราชาแห่งซาราวักจะเป็นชาวอังกฤษก็ตาม แต่ความสัมพันธ์ระหว่างแดนแม่กับบรูคไม่แน่ชัด เวลานั้นอังกฤษพยายามขยายอำนาจเข้ามาในหมู่เกาะมลายูอยู่แล้ว แต่ต้องคอยระวังชาติอาณานิคมที่อยู่มาก่อนอย่างฮอลันดา เกาะบอร์เนียวนับว่าเป็นบริเวณที่คลุมเครือทางอำนาจของทั้งคู่ เมื่อบรูคเข้ามาปกครองซาราวักซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของบอร์เนียว อังกฤษจึงใช้โอกาสนี้ค่อยคืบคลานเข้ามา ระยะแรกอังกฤษไม่ได้ต้องการขยายดินแดนเข้าปกครองเกาะบอร์เนียวทันที แต่เน้นเรื่องการค้าบรูคที่ไม่ชอบวิธีค้าขายของชาติล่าอาณานิคมอยู่แล้ว จึงมีเรื่องกระทบกระทั่งกับพ่อค้าต่างชาติอยู่บ้าง เพราะยึดมั่นในหลักคิดว่าชาวพื้นเมืองต้องไม่เสียประโยชน์ และไม่บ่อนทำลายแบบแผนชีวิตของท้องถิ่น จนกระทั่งฮอลันดาเริ่มคิดขยายอิทธิพลเข้ามาในเกาะบอร์เนียวมากขึ้น พร้อมกับสเปนที่ปกครองฟิลิปปินส์ก็ขยายอำนาจเข้ามาทางตะวันตกของเกาะเช่นกัน บรูคที่มีรัฐอยู่ในเกาะบอร์เนียวพร้อมกับรัฐสุลต่านซูลู และสุลต่านบรูไนได้ดำเนินงานทางการทูตให้รัฐเหล่านี้หันไปพึ่งรัฐบาลอังกฤษ เป็นผลให้ทั้งสองรัฐเริ่มโอนอ่อนไปตามคำแนะนำ เพื่อป้องกันภัยคุกคามที่มาจากสเปนและฮอลันดา รัฐบาลอังกฤษเริ่มให้ความสำคัญในรัฐซาราวักยิ่งขึ้น โดยมองว่าเป็นฝ่ายเขตอิทธิพลของตน และการมีผู้ปกครองในพื้นที่เป็นชนชาติเดียวกัน ก็เหมือนจะสร้างความได้เปรียบให้อังกฤษมากกว่าประเทศล่าอาณานิคมอื่นๆ อังกฤษยังแต่งตั้งให้บรูคเป็นข้าหลวงคนแรกของ ลาบวน ซึ่งเป็นเกาะในบอร์เนียวพร้อมกันนั้นยังให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของอังกฤษประจำราชสำนักบรูไนอีกด้วย ภาพ ภาพแผนที่เกาะบอร์เนียวตอนเหนือของอังกฤษ จากข้างต้นทำให้สังเกตได้ว่าเงาของจักรวรรดิอังกฤษได้ทอดเข้ามาในบรูไนผ่านซาราวักแล้ว และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้บริเวณตอนบนของเกาะบอร์เนียว เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมอังกฤษในอนาคต รัฐซาราวักมีผู้ปกครองจากราชวงศ์ราชาผิวขาวอีกสองคนต่อจากบรูคก่อนจะรวมเข้ากับอังกฤษในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เพราะเหตุจากการรุกรานของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและกระแสคอมมิวนิสต์ที่ก่อความรุนแรงในเวลานั้น การผจญภัยของเจมส์ บรูคนับเป็นหนึ่งในเรื่องราวสุดน่าสนใจ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าชายผิวขาวเชื้อชาติยุโรปจากครอบครัวชนชั้นกลาง จะได้สถาปนาราชวงศ์ผิวขาวท่ามกลางชนพื้นเมืองและชาติล่าอาณานิคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณเวลานั้น